ค้าก็ได้เลย มีทหารของจินซีฮ่องเต้ด้วย10 บาท เสื้อตัว30กระเบื้องเซรามิก ทำช่างได้ถุงมือเกรด B 2 กิโล80 บาทเพื่อน30 บาท นี่ก็คู่ละ100 160เข้าญี่ปุ่น ราคาเริ่มต้น10 บาท3ใบ50กระเป๋าเลือก
คือจอดไม่ได้เลยอะทำเพลงอะไรแบบก็ไหวเลย
ก็มีนะจ๊ะ จตุจักรแหละใครอยู่ใกล้จตุจักรก็ไปจตุจักรใครอยู่แถวนี้ก็มาเดินแถวนี้ใกล้ๆตรงนี้สวัสดีจ้าวันนี้จะพามาเดินเที่ยวตลาดธนบุรี 2 หรือสนามหลวง 2 นะจ๊ะ เข้ามาถึงตลาดธนบุรี 2 เนี่ยก็จะมีที่จอดรถนะ รับบัตรจอดรถมาแล้วก็มาจอดรถในนี้ แล้วเดินเข้าไปดูที่ตลาดกันว่าเป็นตลาดใหญ่เลย เป็นตลาดใหญ่เลย ตลาดธนบุรี 2 จะบอกให้ มาถึงโซนนี้ก็จะเป็นโซนสินค้ามือสองนะ ตลาดธนบุรีเนี่ยก็จะมีโซนสินค้ามือสองก่อน แล้วถ้าเป็นตลาดสดอาหารก็จะ ณขับรถเข้าไป อีก 50 เมตรก็จะถึง นี่โซนสินค้ามือสอง มี รูปหินสลักเก่าๆนะเนี่ยมาอุดหนุนร้านค้าก็ได้เลย มีทหารของจินซีฮ่องเต้ด้วย โอ้ มีโซนสินค้ามือสอง โอ้เยอะนะเนี่ยของเยอะ โซนสินค้ามือสองก็จะเป็นพวกเสื้อผ้ากระเป๋า หลากหลายเยอะแยะ ตัวละ30 บาท เสื้อตัวละ30ไม่แพงนะ เช้าเช้าอากาศดีเนี่ยมาเดิน4 ตัว 100ก็มี4 ตัว 100เป็นโซนสินค้าเสื้อผ้ามือสองกระเป๋ากางเกงกระบงกระเบื้องกระมัง ตั้งฉาย อันนี้โซนกระเบื้อง ตัวละ30 4 ตัว 100มีพวกกระเบื้อง สวยๆทั้งนั้นเลย กระเบื้องเซรามิก นี่ก็เป็นอะไรเนี่ยทุกอย่าง10 บาท20 บาท โอ้ของเยอะนะ เหมือนตลาดปัทมวิกรเลย มือถือผ้าพันคอ พวกผ้าพันคอเข็มขัดก็มีนะโอ้นี่กระเป๋าเยอะแยะเลย เนี่ยซื้อไป ทำช่างได้ถุงมือเกรด B 2 กิโล80 บาท เสื้อผ้าต่างๆผ้ากันเปื้อนนี่โซนผ้ากันเปื้อน30 บาท นี่ก็จะเป็นพวกเสื้อ ยืด นี่ก็จะเป็นโซนเสื้อผ้าเนื้อผ้าดีๆนะเนี่ย เนื้อผ้านิ่มเลย เนื้อผ้านิ่ม ตัวละ30นี่โซนนี้ก็จะเป็นเสื้อยืดสีดำ แล้วก็โซนรองเท้า โอ้รองเท้าแตะ คู่ละ100 160เป็นรองเท้าผ้าใบ มีผ้าคลุมเตียง100 เดียว โซนเสื้อผ้าเยอะเลย ด้านนู้นก็จะเป็นอาหารนะ ร้านอาหาร สินค้านำเข้าญี่ปุ่น ราคาเริ่มต้น10 บาท นี่สินค้าญี่ปุ่นนะเนี่ย3 ใบ 50ที่สินค้าจากประเทศญี่ปุ่นเลย ไม่ใช่ขี้ๆนะเนี่ย มามุมนี้สิ มุมนี้ก็จะเป็นกระเป๋า พวกกระเป๋า สวยๆนั่นเลย
รัฐก็คนแน่น
โอ้ยดี
แน่นจนแบบดูอะไรไม่ได้
กระเป๋าเลิศ
คือจอดไม่ได้เลยอะสำเพ็งอะไรแบบต้องไหลเลย
คือเดินแล้วคือพาลูกเล็ก
ต้องลงมาไม่ได้ไป
ไปเดินต่อไป กระเป๋าถูกมากเลยใบละ20ก็จะเป็นเข็มคงเข็มขัดถูกนะเนี่ย มาอุดหนุนแม่ค้าเขาหน่อย เนี่ยมาเดินตลาดน่าเดินมากเลย สินค้าขายหลากหลายทั้งเสื้อทั้งกระเป๋า เยอะแยะเลย ราคาไม่แพงด้วย อันนี้จะเป็นโซนด้านหน้านะ คือโซนขายพวกสินค้ามือสองกระเป๋าเสื้อผ้า เซรามิกต่างๆ เดี๋ยวเราจะไปข้างในเป็นตลาดอาหารการกินอาหารสด เข้ามาโซนด้านในก็จะเป็นโซนตลาดอาหารสดนะ แต่วันนี้ร้านค่อนข้างจะน้อย เพราะว่าน่าจะหยุดยาวกันนะ
ถุง35 3 ถุง 100
โรตีกรอบ น่ากิน
แล้วจากโซนนี้อาหารใช่ไหมคะ
ไข่นกกระทาก็มีนะจ๊ะ
แล้วคือมีอะไรเข้าไปตรงอ๋อนี่ไง
ติดใช่ไหม
อันนี้โซนแผนผังแสดงพื้นที่ตลาดธนบุรีสนามหลวง 2 ก็จะมีแบ่งเป็นโซนๆนะ ใครเดินไม่ถูกก็มาดูโซนศูนย์อาหาร 12 ก็โซน 12 13 ศูนย์อาหาร 3 ไปดูร้านขนมเปี๊ยะซินี่หมูหยองเขาก็มีนะ 100 บาทเอง
110 บาท 2 ขีด อันนี้ 180กรัม 100เดียว
ไปดูขนมเปี๊ยะ ขนมเปี๊ยะกล่องน่ากิน หลายอย่างเลย ถั่วก็มี ขนมเปี๊ยะกล่องเท่าไหร่จ๊ะ
กล่องละ100 บาทค่ะ ชิ้นละ15 บาท
เอาไหมไปกิน ขนมเปี๊ยะ1 กล่อง
ค่ะ
วันนี้ร้านไม่ค่อยเยอะนะ เขาบอกว่าจะมีเยอะๆคือวันเสาร์อาทิตย์จันทร์อังคาร แล้วช่วงนี้เป็นช่วงวันหยุดคาบเกี่ยวด้วย ร้านเลย มีไม่เยอะ อันนี้เขาขายแผงปลาด้วยล่ะ ไปดูด้านใน ตรงนี้ก็จะเป็นโซนร้านอาหารร้านน้ำปั่น เป็นร้านใหญ่เลยแต่ร้านวันนี้น้อย นี่บริเวณด้านริมฟุตบาทก็จะเป็นพวกขายพวกเซรามิกนะ คล้ายๆขายคล้ายๆสวนจตุจักรเลยนี่ ร้านไม้ พวกปุ๋ยก็มีนะ ปุ๋ยอินทรีย์ ปุ๋ยหมักปุ๋ยอะไรพวกเนี้ย อันนี้ขายพวกต้นไม้ กระถาง ปุ๋ย โอ้เยอะเลย แต่โซนอาหารวันนี้มีน้อยอ่ะ โซนอาหารวันนี้มีน้อย ก็จะเป็นร้านที่อยู่ริมฟุตบาทเยอะ ดูดิ นี่เป็นพวก ประดับประดาในสวน โอ้ น่ารักตุ๊กติ๊ก ต้นข้าวสาลีก็มี หัวต้มก็มี
เดี๋ยวได้เข้าใจค่ะเดี๋ยวจะได้
โซนนี้เป็นโซนขายต้นไม้อย่างเดียวเลยเนี่ย เหมือนจตุจักรแหละใครอยู่ใกล้จตุจักรก็ไปจตุจักรใครอยู่แถวนี้ก็มาเดินแถวนี้ใกล้ๆตรงนี้ก็อยู่ละแวกศาลายา ตำบลศาลายา ใกล้กับมหิดล นี่ก็เป็นพวกกระปุกหมูกระปุกแมว จานชาม จ้า นี่ก็ขายพวกกรอบรูป พระ ต่างๆ พวกเซียนก็มีเนาะ กระถางต้นไม้ มีร้านอาหาร ปลาไซมอนก็มีตุ๊กตุนตุ๊กตา10 คู่ร้อยนกถุงเท้า เดินต่อไป นี่ก็จะเป็นร้านขายลูกชิ้นทอดร้านกาแฟสด ฟูฟูแรฟเฟิล ร้านขายเสื้อผ้าปะปนกันไป ไป เดินกลับ ตลาดธนบุรีสนามหลวง 2โอ้ยดอกนี้อะไรอะสวยจัง อันนี้ข้าวสาลีนะต้นละ20 บาท ส้มมินิ ดอกลีลาวดี สำหรับตลาดธนบุรีสนามหลวง 2 ก็จะมีประมาณนี้นะถ้าใครมาเนี่ยไม่อยากให้เสียเที่ยวเนี่ยแนะนำว่า ควรจะมาเสาร์อาทิตย์จันทร์อังคารนะ ร้านตลาดจะเปิดกันเยอะวันอื่นก็ คนค่อนข้างจะน้อย และเผอิญวันนี้เป็นวันช่วงคาบเกี่ยววันหยุดคงจะหยุดกันเยอะ ก็จะมีประมาณนี้นะจ๊ะตลาดธนบุรี 2ก็ใครผ่านมาก็ลอง แวะมาเที่ยวมาเดินชมช่วยพ่อค้าแม่ค้ากันนะจ๊ะบ๊ายบายแล้วพบกันคลิปต่อไปจ้า
กดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือน ขอบคุณครับ